สวัสดีค่ะ วันนี้ วันที่ 2 กันยายนนะคะ 2568 นะคะคริสตศักราช 2520 2025 นะจ๊ะ พี่น้องจ๋าเราก็ มาหาซื้อของกันนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นอะไรเนี่ย มันจะเป็นโยเกิร์ตเนาะ แต่จะมีถั่วอยู่ข้างบนนะจ๊ะ นี่ อันหนึ่งก็ นี่จะ1+1นะจ๊ะ นี่เห็นไหม1+1นะคะ อันนี้ก็ องุ่นนะคะ ปกติก็2 ยูโรกว่านะคะ วันนี้ก็ หนึ่ง กล่องหนึ่ง1 ยูโรนะคะ กล่องหนึ่งก็ประมาณ500 กรัมก็คือครึ่งกิโลนะจ๊ะ1 ยูโรนะจ๊ะ เดี๋ยวเลือกให้ดีๆนะจ๊ะ อันนี้จะเน่าแล้ว ไม่สวยแล้วนะจ๊ะ ต้องเลือกให้ดีนะจ๊ะ อันนี้ลูกนี้ใสๆดี นี่นะคะองุ่น นะคะ นี้เราก็จะมาดูประเภทเนื้อนะคะ หำนะคะ หำ ก็ BOI เนี่ยหมายถึงว่าเป็นของธรรมชาตินะจ๊ะ2 ยูโร จะใส่พริกด้วยตัวนี้ปวดฟันนะจ๊ะ ก็เลยกินอะไรไม่ได้เท่าไหร่นะจ๊ะก็ต้อง พยายามไม่กินนะคะพยายาม อดเอาก่อนนะจ๊ะ <laughs> นะคะมันก็จะใส่กับขนมปังก็มาดูนะคะขนมปังก็จะมีถูกกับแพงนะจ๊ะต้องเลือกเอานะจ๊ะ1 ยูโร 69 เซนต์นะจ๊ะ ก็1 ยูโร 81 1 ยูโร 83 1 ยูโร 65นะคะ ก็ต้องเลือกสรรเอานะจ๊ะว่าจะชอบแบบไหนนะคะขนมปังนะคะ พี่น้องจ๋าอันนี้ก็เป็นประเภท คุกกี้นะคะ mix นี่ขนมปังนะจ๊ะ อันนี้แบบทำสดๆเลยวันนี้นะจ๊ะ เราก็ดูนะคะ อยากได้อะไร นะคะ พี่น้องจ๋า อันนี้ก็ขนมปัง อันใหญ่เลยนะจ๊ะ จะมีราคาบอกนะคะ 160 1.60 อะไรอย่างเงี้ยเป็นเซนนะคะ นะคะ พี่น้องจ๋า อันนี้เป็นขนมปังเอาไปอบอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ ไปอบอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วแต่เราเลยนะคะ นี่ประเภทไข่นะจ๊ะ ไข่ก็จะมีเบอร์ S นะคะ เบอร์ S ดูตรงนี้นะคะ เบอร์ S ก็จะ3 ยูโรกว่านะคะ แล้วก็เบอร์ A นะคะ แต่สุกายส่วนมากจะซื้อเบอร์ L นะคะ นี่ไง L นี่เป็นเลือก L นะคะ มันก็ราคา 3 ยูโรกว่านะจ๊ะ นะคะ เลือกดู โอ๊ยตายละ ปวดฟันมากเลย นะคะ โอ้ย เพชรนมทำขนมปังนะจ๊ะ นี่อเมนอัลมอนด์นะคะ ใส่ขนมปังนะจ๊ะ นี่ก็จะเป็นพวก กินกับโยเกิร์ตนะจ๊ะ มุสลีนะคะ ถุงนึง2 ยูโรกว่า นะคะพี่น้อง แล้วแต่เลือกเอาเลยนะจ๊ะ แบบไหน ปวดฟันอีกแล้วน้ำตาไหลอ่ะ วันนี้ก็ไปทากับ ขนมปังนะจ๊ะ ปวดฟันมากเลยพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็น เหมือนถั่วบดนะคะ นะคะ อันหนึ่งก็ไม่แพง 4 ยูโรกว่า ตรงนี้ก็จะเป็นของลดราคานะคะ ก็เลือกซื้อได้นะจ๊ะ จะมีนะคะ 1.50 บาท ถูกผักถุงหนึ่ง เลือกได้ค่ะ ถ้าอยากจะได้ นี่ไง ไอ้แนทมันเป็นไหนวะกาแฟอยู่นี่ กาแฟดำ โอ้ย นั่งแล้วก็ปวดขาปวดหลัง เอสเปรสโซ่นะคะ 6.49 ยูโรนะคะ นี่เอสเปรสโซ่นะคะ
สวย
แล้วนี่ไง ได้ไปยัง
ใช่ หนูว่ามันแพงอีกที่แถวบ้านเราจะถูกกว่าป่ะ
โอ้โห เอาไปเถอะ นี่จะแพงอะไรแล้วลูกแค่นี้แหละ หรือจะเอาอันนี้ 7
แม่อันนั้นมัน 3 in 1 ไม่เหรออีโกมันนี่กว่า
นี่ อันนี้ดีฝ่าเอสเปรสโซ่
ใช่อีเนี่ยโอเค
หรือโก
โกมันจะนี่กว่า
ชอบเหรอ
ใช่
นี่ไงสีดำ
อ๋ออันนี้ไม่อันนี้มันไม่ละเอียด
เหรอ
อันนี้ละเอียดมันจะอร่อยกว่า
รู้ไงละเอียดไม่ละเอียด
ก็เห็นไหมเนี่ยละเอียดยิบเลย
อ๋อ
อ่า โอ้ยแพงกว่าอีนี่6.49หนูเห็นอันนี้3.99สี่ซอง
โอ้เอานี้ดีกว่า นี่มันแน่นนะคะ
อยู่นานกว่า อืม
โอ้ย แม่ก็นึกว่านัดเจอไปละ โอ้ย
หนูเห็นมาแล้วหนูว่ามัน
โอ้ย โอ้ไปเถอะ
อีอาระเบิดมันจะถูกกว่าหรือเปล่าวะ
โอ้ย
นี่
ใส่ไป
อี อ้าวแล้วไหนเธอบอกไม่ต้องไม่เอาองุ่นไง
มันรู้สึกสวยกว่า เดี๋ยวไปลองไปดูว่ามันจะฝาด ไม่เป็นไร ไม่กินได้
ไอ้นี่จะบอกว่าอะไรวะ อ่าครัวซองสี่แถมหนึ่งแต่ดูจากสภาพแล้ว
เหรอ
อืม
เราไปซื้อที่นู่นนะระเบิด
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้อข้าวสารที่นู่น อีกสัก2ถุง แต่ถุงใหญ่นี่ก็หอม แต่ว่านัดแบกไม่ไหวหรอกเนี่ย
อืม
เรื่องของเราเยอะแล้วล่ะ เดี๋ยวค่อยแบก นี่จะเอานี่ไหม
ไม่อะ
ข้าวเกรียบ
ไม่เอา
เหนียวหอมไม่ใส่อะไร หอมเจียวแล้ว
แม่ใส่หลังแม่ ไอ้นี่เหรอก๋วยเตี๋ยวแม่เหรอ
ไม่ มันมีอยู่แล้ว มีอยู่บ้างแล้ว ป่าเขาซื้อไว้แล้วไง น้ำปลา น้ำปลามีแต่อย่างเงี้ย ตอนแรกมันมีน้ำปลาแบบที่เรากินแต่นี่มันเดี๋ยวนี้มันจะมีอย่างเงี้ย
โอ้ยเด็กสมบูรณ์มายันนี่เลยเว้ย
ไหนอ่ะ
นี่อ่ะ
ปลอมหรือจริงก็ไม่รู้
<laughs>
คนจีนขายป่ะเนี่ย ถ้าเขา
นี่ขนมจีนนี่
เนาะใช่เหรอใช่เหรอ
ขนมจีนเออใช่
ทำไมนั้นรู้อ่ะ
อ๋อขนมจีนหรือเส้นบุกวะนูโดอ๋อนูโด
เส้น บุกเส้นบุก ใช่ขนมจีนหรอก
น่าจะ น่าจะเป็นบุกมากกว่า
ขนมจีนเราพอแล้ว โอ้ พอ
เอาดูเฉย
<laughs> ไม่เอาแล้วล่ะ เข็ดแล้วมั้งเนี่ย สงสัยจะเข็ดขนมจีน
กินให้เข็ดไปเลย
นี่ไงนัทเนี่ย อันนี้มันเห็นไหมมันแพงเห็นไหมเนี่ย
อืม ไม่อร่อยด้วยแหละหนูว่าของที่เนี่ยไอติมไอหมาม่าที่เนี่ย
ป๋าซื้อมาเต็มเลยเนี่ย เดี๋ยวให้นัทดู นัทยังไม่เห็น นี่ประเภทถั่วไอ้นั่นด้วยนะซาร์ดนะซาร์ดน่ะ
ซัดคืออะไรวะ
นี่ไง เดี๋ยวนี้มันคือซาร์ดป่ะ
คืออะไร
ที่เป็นเม็ดแล้วมันลอยในน้ำอ่ะ
เมล็ด
นี่ไง นี่ไง
เจีย
นี่ไงเชียร์นี่ไงเชียร์
เออหนูก็จะถามหาอยู่เหมือนกัน
เอาไปเลย
หาไม่เจอ นี่ลดความอ้วนดีนะ
ใช่ ใส่ไป
กินกับน้ำกินด้วย
ใส่นี่กาแฟนั่นแหละใส่กาแฟนั่นน่ะ
มันจะพองแล้วมันจะอยู่นาน
ใช่
มันมะกอกก็ดีนะ
ไหนอ่ะ
แต่อันนี้ไม่ใช่
นั่นเนี่ย พวก
อีแฟกเนี่ยอีแฟกนี่ก็ดีเหมือนกันแต่แฟกแม่มีอยู่แล้ว
แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ